เต้นกันหน่อยสู้ๆกันหน่อย
แล้วก็เหลือถ้วยนี่เหรอ เหลือถ้วยนี่นะเอากี่ใบ นั่งค่ะ
สู้ไม่ไหวจริงๆ
อ่ะมารางวัล ที่หนึ่งกระเป๋ากับแก้วไป เดี๋ยวแก้วหนูจะแก้วแก้วขาว อันนี้ไปเลยถ้วยไปเลย อันเมื่อกี้ที่หนึ่งเมื่อกี้ใครเอาแล้ว ยังไม่ได้ของใช่ไหมเนี่ยยังไม่ได้ของใช่ไหมโอเค ไปแล้วสอง กระเป๋าด้วย ตอนนี้มีเด็กเล็กอยู่หรือเปล่ายังมีเด็ก
เด็กเล็ก
นะ ถ้วยกี่อัน ถ้วยนี่กี่อัน ถ้วยกี่อัน อ่ะอีกวงหนึ่งอีกวงหนึ่งแต่แก้ว
เด็กเล็กเด็กเล็กวิ่งไปเอาเด็กเล็กเล็กเด็กเล็กเด็กเล็ก
เดี๋ยว ยังไม่ได้แจกเลย ไปก็เก็บก่อนลูกเก็บก่อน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  ยังไม่แจกลูกยังไม่แจกเดี๋ยว อะไรเงี้ย เอาง่ายๆเลยดีกว่าอยากได้ใช่ไหม เข้าแถว
เข้าแถว
เดี๋ยว เข้าแถว ไอ้หมดแล้วหมดเลยมันมีไม่กี่ชิ้นเอง เดี๋ยวอย่าพึ่งเราไม่ได้แจกแป๊บๆหันมาหาป้าก่อน แถวมานี่แถวมานี่มา เดี๋ยวแถวมาแถวมา ไม่ต้องเปิดเพลงอยากได้ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยน
มีอะไรล้อแลกเปลี่ยน
จะได้อะไรครับ อ๋อต่อบล็อกโอเค อยู่ชั้นไหนลูกป.2 5 บวก 5เป็นเท่าไหร่ 10เสียงใครเมื่อกี้เนี่ย ฮะป.2มันจะโบกคนรู้ได้ไงอ่ะ
คนอื่นตัวยังโตโต
อ๋อ
ตัวเล็กๆ
ได้
โอ้ย
เมื่อกี้น้องเสียขวัญหมดเลย อ่ะไปเลือกเอาไปเลือกเอาเลยข้อไหน อยากได้อะไรคะ ฮะ ได้บล็อกเหมือนกัน ได้บล็อกเหมือนกัน อยู่ป.3 อยู่ป.3 ท่องสิบคูณได้ไหมนะ
ได้
ลองเอาไม่สอบดู
ไอ้สองได้ใช่ไหม ท่องสุดคูณ
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 4 20 2 11 22 2 12 24
ไปเลิกเอาลูก
เก่งมาก
ง่ายมาก ชั้นไหนลูก
ป.3 ครับ
ป.3 นับ1 ถึง 10สิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เก่งมากเลยไปรับของเลยลูกเลือกเอา
โอ้ยเก่งหมดทุกคนเลยถ้าแบบนี้นะเก่งหมดทุกคน
ฮะ นี่อยากได้เหมือนกันเหรอ
อยากได้อะไร
เดี๋ยวห้ามตอบขี้เหร่จะได้ไหมเนี่ยโอ้ อันนี้มา
ถามชื่อตอบชื่อได้ก็เก่งแล้วล่ะคนเนี้ย
หลบแล้ว เดี๋ยวพันหลักแล้วพันเอาพี่ชายดีกว่าชั้นไหนลูก
ป.3
ป.3 มีแต่ป.3 มาป.3 ใช่ไหมลูก1 บวก 1เป็นเท่าไหร่
2
ใช่เหรอ ใช่เหรอ อ่ะไม่เลิกเอาลูก ง่ายมากเลย
เกมเรายากมากเลยอ่ะ
ฮะ อันนี้ชั้นไหนลูกชั้นไหน
ป.2
ป.2 ป.2 เมื่อกี้ป.3 1 บวก 1ใช่ไหม มันได้บวกตลอดเนาะเอางี้ ฮะ เอา1 ลบ 1ดีกว่าไหม10 ลบ 8มันยากไป1 ลบ 1มันเท่าไหร่ลูก
0
ใช่เหรอ1 ลบ 1เป็น0ใช่เหรอ เอาถูกเหรอเอาไปเอาลูกไปเอาเลย ฮะ ตอบเอา สนุกไหมลูก มันสีได้ของมันนอนหันหน้านี้บ่ มวนบ่ หนูชื่ออะไรลูก แลบลิ้นอย่างเดียวบ่อ่ะไปเอาลูกไปเอา แลบลิ้นก็ได้ เอาเลือกเอาเลือกเอา อันนี้ชั้นไหนลูก
ป.2
ป.2 ป.2 มือมีกี่นิ้วลูก
10
นับดูสินับดูสิเผื่อมี11นับนิ้วสินับนิ้วสิ ข้างละ5นิ้วแรกคือนิ้วอะไร นิ้วโป้ง นิ้วสุดท้ายคือนิ้วอะไร นิ้วก้อยเก่งมากเลยเลือกเลือกเลือกไป เอาเลือกเลยเลือกเลย เอาตัวตอบมาเลยไม่มีใครถ้วยมาม่าเหรอถ้วยต้มมาม่าออกจะสวย ไม่มีใครเอาเลยเหรอนี่แจกอย่างเดียวนะเนี่ยชั้นไหนลูก
ป.2
ป.2ป.2กลัวมันยากไปทั้งเห็น ไอ ใบหน้าเรามี มีอะไรอยู่ใบหน้าเราบ้างลูก เสียงเทวดาท่านไหนลงมา
ตา จมูก ปาก หู
หูอะไรอีก
นิ้วมือ
เอาแล้วเตรียมแน่มา สัตว์ประหลาดบ้างไหนวะ ทำวะเนี่ย มีคิ้ว คิ้วมันมีอะไรคิ้ว ว่าอะไรให้ตอบไรอะไรนี่หดนิ้วมาเลย ไปลูกไปเลือกเลยลูก ไอ้ชั้นไหนลูกชั้นไหน
ป.6
ป.6 อันนี้ป.6 ไอ้นี่
ตอนป.6 หนูเรียนอันส่วนไม่ได้ยากเกิน
ภูมิใจกับไอ้หมิวกลัวเขาไม่ได้อะไรเลยป.6 ต้องอายุเท่าไหร่ลูกป.6 อายุเท่าไหร่ลูก
12
ไปเอาเลยลูกลอง รอไอ้หมิวมันร้อนแดดหมิวดิ ชั้นไหนลูก
ป.1
ป.1 ป.1 ป.1 อายุเท่าไหร่ลูก
7
7 ขวบตอบได้สุดยอดแล้วลูกไปลูกเอาลูกไป หมดแล้วหมดเลยไอ้ปไหนลูก
ป.4 ค่ะ
ป.4 4 บวก 4เป็นเท่าไหร่ลูก
8
เป็น8สุดยอด
โอ้มีแต่คำถามยากยาก
ไม่มีใครเอาถ้วยเลยเหรอมันเราจะสวย ชั้นไหนลูก
ป.1
ป.1 ป.1
อยู่บ้านอะไร
หูมีกี่ข้างลูกหูมีกี่ข้าง มีสองข้างไม่ใช่สามเหรอ มีกี่ข้าง อ๋อยังย้ำความเดิมมั่นใจต่อไปไปเอาลูกไปเอา
ป.5
ป.5อะไรหมิว10 หาร 2เป็นเท่าไหร่ลูก ป้าตอบให้ก็ได้10 หาร 2เป็น7ฮะ เป็น5เหรอ
2 50ไง
อ๋อนึกว่าเอาหารเป็นเครื่องหมายคล้ายๆเครื่องหมายบวกไง
ถ้าคูณมันจะเป็นจำนวนเพิ่มถ้าหารจะเป็นจำนวนลด
อ๋อเห็นไหมเมื่อกี้ตอบผิดแต่พี่เขาตอบถูกให้รู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นเท่าไหร่ ไม่ตอบถูกต้องแล้ว หยิบไปลูกหยิบเลย นี่
ไอ้มิวอย่าบังกล้อง ไอ้มิว
ไม่แลกเขาแลกเขาเลยนี่เหี่ยวเขาเหี่ยวเขาแล้วชั้นไหนลูก
ป.1
ป.1ลูก อยากได้อะไรลูก
แก้ว
อยากได้แก้วไปเอาลูกไปเอาลูกไป เอาเลยลูก แล้วถาม มื่อกี้บอกหมด ชั้นอันนี้ชั้นไหนแล้วป.6 มีแฟนหรือยัง ยังไม่มีไปเอาแล้วลูก เพราะว่าตั้งใจเรียนไงแฟนไม่มี แฟนไม่มี ชั้นไหนลูก ว่าไหนแล้วครับ
3
ฮะ สามนี่
ป.3
อนุบาล3ใช่ไหมลูก
อ.3
อนุบาล3อนุบาล3ไหนยิ้มสิไหนยิ้มสิ ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มเห็นฟัน ฮะ ตัวเองหล่อไหม ตัวเองหล่อไหม หล่อไปเอาลูกไปเอาหล่อจริงๆลูกเอ้ยไปเอา อะไรหล่ออะไร
6ครับ
ป.6 ป.6 ฮะ สองหา2 คูณ 3ไอ
ได้สอง
ฮะ
อันนี้นักเลงบ้านไหนเนี่ยนักเลงบ้านไหน
ถูก ไม่ป้าตกคณิตศาสตร์ไงได้เกรด1ตลอด ทำไมทุกคนไม่อยากได้แก้ว เอาอะไรเอาอะไร อ่ะม.1 ม.1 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 ไม่ใช่ม.1
ไปยกกำลังเลยต้องแม่สุคูณแม่ถีบสองให้ได้ก่อนเถอะ
ม .1 ทับอะไรลูก 1 ทับ11ต้อง1สุดยอดเดี๋ยวลูก1เขายืน1 1ทับ11ต้อง1เพื่ออะไรครับจะมีลูกจะเดี๋ยวมันร่วงครับโอเค เห็นไหมมีความ เขามี1ในตัวอยู่แล้ว
ป.2
ป.2น้องชื่ออะไรลูก
เพชร
น้องเพชร น้ำเพชร โอ้ย เอาอะไรลูกเอาอะไร เอาแก้ถือลูกถือดีนะถือดีนะถือดีนะตอนนี้ป้าเริ่มร้อนแล้ว
โอ้ยสวยจัง
มันแดดหัวมันไม่ร้อนเท่าไหร่
อยากได้แก้วมั่งอ่ะ
ชั้นไหนลูกม.2
ไว้ต้มมาม่า
อันนั้นม.1 ปีเหรอม.2
แก้วสวยมากเลยนะ แก้วต้มมาม่า
พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนอะลูก พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนอะม.4 ยังงงม.2 จะไม่งงได้ไง
ขึ้นทิศตะวันออก
ทิศตะวันออก บางคนคิดเยอะคิดลึกไงไปเลือกกันลงไป อ่ะท่านไหนลูก
ป.3
ป.3 ป.3 เยอะมากเลย3บวก3เป็นเท่าไหร่
6
เป็น6อ่ะหยิบเลยลูกเก่งมากเลยคิดไวมาก ที่บอกให้บวกเพราะว่าอะไรเพราะป้าเป็นคนคณิตศาสตร์ในเกรด1เอาไก่แรกออก ชั้นไหนลูก
อนุบาล3
อนุบาล3กี่ขวบแล้วลูก
6
6ขวบถูกหรือเปล่า ถูกไปเอาเลยลูก เลือกเอาโอ้ยทุกคนชอบตัวต่อมากเลยตัวแบบตัวบล็อกแบบนี้ ปีหน้ามาเป็นโรงงานไปเลยไหม
ป.3
ป.3มีน้องไหมลูก
มีอยู่สองคน
รักน้องไหม
รัก
เคยตีน้องไหม
ไม่
น้องเคยตีพี่ไหม
เคยยุมหัว
ไอ้ยา ถูกใจพี่ไม่เคยตีน้องแต่น้องหยุมหัวพี่ เป็นไงล่ะเอาไป2อย่างเลยลูก อย่า อย่าย่านอย่าย่านเราต้องกล้าตอบเราต้องกล้าตอบ อ่ะ ไปลูก เอางี้หนูเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย โอเคลูกเอาเลยลูกตอบถูกเป๊ะเลย สุดยอด โอ้ยได้จิ๊กซอว์ทุกคนได้นี่มากเลยอ่ะเดี๋ยวปีหน้าเขาจัดมาใหม่อย่างนี้เลย มันเป็นทักษะในการคิดในการอันนี้ด้วยหลายๆอย่าง อ่ะหมดแล้ว มีแก้วเอาไม่ได้ตอบเอาเลยลูกตอบมา เขาไม่อยากได้คนนี้เขาไม่อยากได้เอาอะไรเอาอะไรมีอะไรอยากเอาไหม ให้เยอะเลยให้เยอะเลยโอเคโอเคตอบคำถามก่อนผู้หญิงหนูเป็นเด็กชายเด็กหญิง เอางี้เอางี้หันหน้ามาหาป้าก่อน หันหน้ามาหาป้าก่อนกระพริบตาหนึ่งที นี่กระพริบตาก่อน เอางี้ดีกว่ารักแม่ไหม รักแม่ไหมโอเคตอบแค่นี้พอจบเอาเลยลูก เอาเลยเอาเลยเอากี่อันจะเอากี่อันหอบเลยก็ได้
โอ
หอบเอา
้
หอบให้เต็มมือเลยเอาหอบให้เต็มมือ เอาสองมือหอบไปเลยเลือกเอา เอาสองมือเลยหอบให้เต็มมือ
น้องเขาเลือกสีเลือกแบบ
โลภมากหน่อยโลภมากหน่อยโลภมากหน่อย
เขาเลือกอยู่ เขาอยากได้เฉพาะที่เขาอยากได้ไง
หอบให้เต็มมือเลย หอบให้เต็มมือ เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยหอบได้กี่คันเอาไปเลยนี่ไหมเรากล้าตอบกล้าพูดได้ของขวัญเลย เอาหอบหนึ่งหอบหนึ่งได้กี่คันเอาไปเลย โอเคหอบเดียวโอเค ครับเห็นไหมแค่กล้าตอบไปตั้งหลายคันเลย ชั้นไหนลูก
ป.3
ป.3 ป.3 ป.3 เคยล้างจานไหมลูก ไม่เคยใช่ไหมโอเคไปเอาลูกเคยล้างจานแสดงว่าล้างจานช่วยพ่อช่วยแม่อยู่ มีอะไรอีก ชั้นไหนลูก
ป.2
ป.2 ป.2 ตอนหนูเคยขอตังค์แม่ไหม
เคย
แล้วขอตังค์แม่ยกมือไหว้ไหม
ไม่
ไม่ยกมือไหว้ ฮะ คราวหลังเนี่ยขอตังค์แม่ต้องยกมือไหว้ด้วยนะเพราะแม่หาตังค์ให้ใช้ ถ้าแม่ไม่หาตังค์มาหนูไม่ได้ขอค่าขนมเลยนะโอเคไหมคะ รับเลยค่ะเอาอะไรคะรับเลย อันนี้กี่ขวบคะชั้นไหนแล้ว
อนุบาล 3 6 ขวบ
อนุบาล3 6 ขวบไม่ตอบไม่ถามมาตอบอยู่ได้เอาไปเอาเลยลูก โอ้ อันนี้ชั้นไหนแล้วคะ
ป.2 ค่ะ
ป.2 อันนี้สีชมพูเหมือนกันเนี่ย สีเหมือนกันป.2 ผมมีกี่เส้นลูกป.2 ผมมีกี่เส้นกูไม่ตอบแล้วกูร้องไห้บอกแม่กูก่อน โอเคค่ะเหลือกี่อัน เหลือ2กระเป๋ายังไม่เต็มเลยเนี่ย ชั้นไหนแล้วลูกป.5 ครับป.5 เคยเตะบอลไหม
เคยครับ
ชอบเล่นกีฬาหรือเปล่า
ชอบครับ
ชอบเอาไปเลยลูกออกกำลังกายเล่นกีฬาเป็นประโยชน์กับร่างกาย อันสุดท้าย
ป.5 ครับ
ป.5 เราจะบอกชอบเตะแม่ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ อะไรนี่คิดนานมากเลยเนี่ยป.5 ใช่ไหม แต่เขาลูกไปแล้ว <coughs> อะไรดี สูงเท่าไหร่ลูก โกหกป้าก็ได้
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน เห็นไหมป้าบอกเขาว่าโกหกป้าก็ได้แต่เขาไม่โกหกเพราะเขาไม่รู้นั่นคือเขาตอบความจริงเอาไปเลยลูก
เขาไม่โกหก
อุตส่าห์บอกให้โกหกไม่โกหก ใส่กล่องลูกใส่กล่องได้เลยใส่กล่องได้เลย แล้วอันเนี้ยเอาเปล่าจะเอาไหม มีกี่คน1 2 3 4 5แบ่งเป็น5กล่อง โอ้มันวิ่งด้วยนะเราถอยหลังนี่มันวิ่งนะเนี่ย แบ่ง5กล่องโอ้ย6คนเหรอ6กล่อง แบ่งให้เท่ากัน
สละสิทธิ์แล้วคนหนึ่ง
ผู้หญิงไม่เอา
มันวิ่งได้ ถอยหลังแล้วมันจิ้วเลยเอาไปแข่งกัน ที่เหลือแบ่งกันเลย5กอง5กองใช่ไหมกี่คน กี่คนเอาไปให้อีนางใช่แล้วเอาไปให้น้อง หมดแล้วใช่ไหมของเรา แก้วบดละลูก โอเค ลังเล่5 5 5หรือ6 2 4 6คน6คนนี่ไงเอาคนละกองไปเลย รถจิ๋วนี่มีประโยชน์นะจะบอกให้มันน่ารักแล้วก็ เอาไปวิ่งถอยหลังแข่งกันได้ เฮ้อลากละบานี่ รถลากแล้วบานี่ไม่มีขี้ดินตักไม่แต่ปูนซีเมนต์มา ก็ขอบคุณผู้ปกครองนะคะที่อยู่จน เลิกจะได้กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ บอกเลิกเที่ยงนี่บ่าย 2:30เข้าเที่ยงแล้วไม่กินพองลมแล้ว
เลิกช้า เลิกช้า
โอ้ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย
กว่าทุกปี <laughs> ปีนี้
มันจะเริ่มตอนเช้าแต่ว่ามันเช้าไปมันหนาว ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันเด็กปีนี้ที่พาลูกหลานมา
ป๊าด
ร่วมกิจกรรมแล้วก็รับของขวัญไปนะคะ คนละเล็กคนละน้อยมือแข่งกันแล้วบาทนี่
ไหนดูซิได้อะไรเต็มกระเป๋าเลยนะ
ปานเขียดหน่อยเล่นในหน้าเป็นไงสนุกไหม
โอ้โห
ฮะ
ตามมาได้นะ
ลูกโป่งเหรอจะเอาเหรอตัดเอาข้างๆนะลูก ปีนมันตกลูกเดี๋ยวให้พี่เขาไปเอามาให้เดี๋ยวพี่มืดเอามาให้ก็ได้
นี่นะฮะของกลับบ้านนะฮะ ทั้งขนมทั้งแก้วทั้งเครื่องเขียน
เดี๋ยวให้ถ้าปีนต้องให้พี่เขาปีนให้เราจะไม่ปีนเอง ลูกโป่งเอาได้นะลูกโป่งเอาได้นะเพราะว่าป้าก็ไม่ได้ใช้ ลูกโป่งเอาได้นะคะ แต่ว่าปีนห้ามปีนนะต้องให้พี่เขาปีนให้ เมื่อต้องอะไรเขาเนี่ย
มันร้อน
อ๋อเหล็กมันร้อน
มันร้อน เหล็กร้อน
เหล็กมันร้อนลูกเอ้ย เอาข้าวต้มแล้วข้าวต้มมากินหน่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ FC ปิดงานแล้ว
เป็นไงสนุกไหมสนุกไหมแน่ตอนแรกไม่อยากได้ว่าสนุกมันวิ่งฉิวเลยนะเนี่ย
น่าเล่นกันตรงนี้เลยทีเนี้ย
มันวิ่งเลยนะ
เล่นแล่นรถ
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังแล้วปล่อยเลย
<laughs>
เป็นไงล่ะ คุณต้องฮะ
เติมพลังด้วยข้าวต้ม
ไม่ต้องแบบนี้แหละแบบนี้แหละ ถามพี่เขาเลย
เก็บงานเก็บงานเลยจ้า ไปกินข้าวก่อนไหมเดี๋ยวเย็นๆมาเก็บ
ไปกินข้าวก่อน
ขอบคุณมากนะคะผู้ปกครอง
เดี๋ยวค่อยมาเก็บหมดแรงแล้ว
ทำไมเราไม่หิวข้าวแล้วบ่ายสองแล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
ปัจจุบันก็ไม่ได้ส่งของเลย FC